สุดยอดผู้เล่นในหัวของแฮร์รี่ เคน แฮร์รี่ เคนก็นับว่าสุดแล้ว แกไปเยอรมันแล้วไม่ปรับตัวเลย สอยสกอร์ให้บาเยิร์นเป็นกระบุง แต่แกบอกว่าถ้าจะให้สุดๆต้องนี่ ผู้เล่นในจินตนาการที่ผุดขึ้นมาจากความคิดของเคนล้วนๆ แน่นอนว่าต้องเล่นกองหน้า พอเอาทักษะมารวมกันแล้ว คือส่วนผสมที่สุดของที่สุด ผู้เล่นคนนี้ต้องมีการเคลื่อนที่แบบเอดิสัน คาวานี่ สุดยอดแห่งมืออาชีพ คุณภาพหาตัวจับยากสุดๆ คาวานี่ถูกยกย่องมาตลอดว่าเล่นได้ฉลาดเลือดเย็น การเคลื่อนที่ในกรอบเขตโทษของเขาดีมาก และจบได้ทุกเวลาที่มีโอกาส ผู้เล่นคนนี้ต้องไวจัดแบบโรนัลโด ซี อาร์ เซเว่น ตอนหนุ่มๆ โรนัลโดนี่แรงจริง มีสปีดที่ลุกเป็นไฟ ช่วงแกอายุ ยี่สิบหก แกถูกคำนวณไว้ว่า ถ้าวิ่งร้อยเมตรเนี่ย แกเป็นรองนักวิ่งโอลิมปิกนิดเดียว พอมาแก่แล้วก็ยังเอา เมื่อบอลโลกปี สองพันสิบแปด แกอายุ สามสิบสาม โรนัลโดยังกดคันเร่งได้ราวๆ สามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงอายุ สามสิบหก แกยังมีสปีดที่ สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง พอๆกับมอไซค์เลยว่า ลูกกลางอากาศหรือการโหม่ง แฮร์รี่ เคนแกเลือกคนบ้านเดียวกัน นั่นคือปีเตอร์เคาช์กองหน้าสายยงสูง สอง เมตร ตัวนี้ช่วงพีครับมือโคตรยาก เขาเป็นผู้เล่นที่โหม่งทำประตูได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก เขายิงไป หนึ่งร้อยหก ประตู เป็นโคเข้าไปซะ ห้าสิบสาม เรียกได้ว่าครึ่งต่อครึ่งจากจำนวนที่แกทำประตูได้ นึกอะไรไม่ออกก็โยนมันเข้าไป เดี๋ยวก็ได้ประตูมาเอง เป็นกองหน้าก็ต้องจบให้เป็น ทักษะนี้แฮร์รี่ เคนแกเลือกตัวเอง ซึ่งก็จริง หลังๆมานี้แกจบได้ทุกรูปแบบ คือถ้าเน่งๆระใส่สกอร์ได้เลย แบบไม่ต้องลุ้นเยอะ แกคือ complete forward หรือเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบที่สุดคนหนึ่ง นอกจากทักษะที่กล่าวมาแล้ว กองหน้าที่ดีต้องมีความแข็งแกร่งด้วย ผู้เล่นในความคิดของแฮร์รี่ เคนตอนนี้ต้องมีความแข็งจัดๆดังดิดิเย่ ดอกบา แข็งโป๊กระดับโลกพักพิงพลิกได้แบบสบายๆ ดอกบาทั้งบ้าพลังดุดันใหญ่ ทั้งถึกชนตัวตัวนี่เอาไม่ลง แค่ติดสกิลที่ว่าไปทั้งหมดนี้ก็สุดยอดแล้ว แต่ถ้าไปกับบอลได้แบบเอ็มบัปเป้จะโหดขนาดไหน เอ็มบัปเป้แรงจัดกระชากหายด้วยความเร็วสูง หยุดโคตรยาก และไอ้หนุ่มนี่ดีขึ้นเรื่อยๆ การเลี้ยงจี้นี่ทำกองหลังหงายหลังได้เลย เอาง่ายๆคืออย่าให้ได้กระชาก เพราะมันน่ากลัวมาก ทักษะต่อไปที่สำคัญคือการเล่นร่วมกับเพื่อนความเข้าใจเกม เคนบอกว่าอยากได้ทักษะแบบเวรูนี่ รูนี่ช่วงพีคทำได้ทุกอย่างทั้งเชื่อมทั้งชง ทั้งช่วยสนับสนุนทุกรูปแบบ ช่วงพีคพีคแกเล่นกับใครก็โบ๊ะบะทันกันไปหมด ทั้งอาชีพเล่นร่วมกับกองหน้าระดับโลกมาหลายคน ดูสนุกทุกคน สุดท้ายความขยันเล่น เคนแกขอดึงสกิลนี้มาจากจูดเบลลิงแฮมว่า มาไงวะเนี่ย นี่มันในกองกลางไม่ใช่เหรอ ที่เคนเลือกก็น่าจะเป็นความขยันจัดๆทำงานหนักเกินไป ควงกะทำล่วงเวลาเสาร์อาทิตย์ไม่หยุด สงกรานต์ไม่กลับห้าม หรือเป็นเพราะเล่นกองกลาง แต่ชอบสอดขึ้นไปยิง จนเป็นดาวซันโวเนี่ยไง ขยันมาก ขยันเกิน ขยันเล่น ไม่เกรงใจใคร แต่ที่จริงเจ้าจูดนี่ขยันวิ่ง ขยันเพรสทั้งเติม ทั้งทำเกมด้วยนะ เป็นไงกองหน้าในอุดมคติของแฮร์รี่ เคน ก็เหมาะสมจริงๆที่จะเป็นที่สุด ค่าพลังเท่าไหร่ดีเนี่ย